ก็ดีใจ นะครับ อย่างที่เขียนไว้นะ ดีใจจน พูดไม่ออก บอกไม่ถูกนะเพราะ สิบปียี่สิบปีนะครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่พวกเราได้มาพบกัน นะ การทำอะไรทุกอย่าง ก็มีวัตถุประสงค์นะครับนะฮะ วัตถุประสงค์ที่เราพวกมาที่เรามาเจอกันนะตั้งไว้ในใจลึกๆนะแต่มันจะเป็นไปดั่งฝันหรือไม่ไม่ได้อยู่ที่ป๋า อยู่ที่พวกเราทุกคนจะช่วยกันสานฝันอันนั้น นะที่ตั้งไว้วัตถุประการแรกก็คือบอกว่าอยากให้พวกเรานั้นได้มาเจอกันได้มารู้จักกัน ประการที่สองเพื่อเป็นหนทางที่เราจะได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันในโอกาสต่อไป ถ้ามีใครตกทุกข์ได้ยาก หรือในบางครั้งนะ กับพวกเราไปทำธุรกิจไอ้คนนี้ขายอิฐหินดินทรายมีอีกคนนึงมันจะสร้างบ้าน ถ้ามันไปซื้อคนอื่นก็ราคาเท่านี้ ถ้าซื้อกับเพื่อนเราก็ราคาเท่านี้แหละ แต่อาจจะได้คุณภาพที่ดีกว่า แล้วเราจะไปซื้อคนอื่นทำไม นะฮะ เพราะแทนที่เราจะช่วยเหลือผู้อื่นแล้วก็ช่วยเหลือเพื่อนเราเองไม่ดีเหรอ นะครับ นะพอพูดถึงตรงนี้นะฮะ เมื่อสองวันก่อนไม่สองวันประมาณอาทิตย์หนึ่ง นะ มีโอกาส ได้ไปเยี่ยมเพื่อนผู้บังคับบัญชาลูกเสือท่านหนึ่ง ซึ่งขณะนี้นะก็อยู่ในวาระสุดท้ายของชีวิต หลายคน ก็อาจจะรู้จัก บางคนก็ไม่รู้จัก
ภูมิใจรักสมัครสมาน ล้วนมิตรจิตชื่นบานสราเริงอยู่ทุกคู่ทุกนาม อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐสี ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ สามัคคี กิจใดถ้าประสงค์มีรวมใจภักดีแด่พระจอมสยาม
ยิ้มด้วยดิ
พร้อมคือดังมือเดียวยามจะเห็นเห็นง่ายบ่นายบ่วาง อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี ใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี สามัคคี และล้ำเลิศจะสู่ชาติเชิดพระศาสนา สยามรัฐจวัฒนาบกิจคงเฟื่องกระเทืองแผ่นดิน
เยี่ยมาตอนดูร้องผิด
อันความกลมเกี่ยวกับเป็นใจ
ไอ้ดอกหัวเราะอะไร ไอ้ดอกหัวเราะอะไร
ดองโดนดึงอยู่คนเดียวนะ
จำชื่อไอ้หน่องได้คนเดียวอ่ะ เพราะมันอ้วน ดูดิพี่เขาขาอุ่น
เองก็ไม่ยอมเนี่ย
ไม่มี
วันไปไปนะ